ขอเชิญตัวแทนวัดเที่ยงหนึ่งท่าน
เออ ผ้าไตร
คุณพ่อด้วยนะเทียนแดง
แทน ท่านเจ้าคุณพระเมธีวราลังการ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดทองพุทธคุณเด้อ เอาพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ เอา
อนิจจวัฏสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวายสันติ เตสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจวัฏสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวายสันติ เตสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจวัฏสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวายสันติ เตสังโฆปัสสโมสุโข
สาธุ จิตตั้งใจพนมมือร่วมกันนะสาธุ อ้าวเดี๋ยวคอยสักนิด ส่วนที่เหลือนั้นยังมีอีกอยู่แต่ว่านะ เออ ร่วมงานทุกอย่าง คุณตาตั้งใจอย่างนั้น เออใครจะร่วมกอด อ้าวเดี๋ยวก่อนนะคุณตาเนอะเดี๋ยวน ว่าสนิทเอาใครมีปัจจัยก็ยกไว้ก่อนเด้อคุณตาเด้อ อ้าวว่าตามเด้อ สุทินนัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโห ตุ หนึ่ง สองสาม
สาธุ
อ่า เออ ต่อไปคณะพระครูสุตวราธร สายเตชวโรของคณะสงฆ์ เออ ทางคณะจังหวัดศรีสะเกษ
แล้วก็คณะ
สาม
ขอนิมนต์ครับ
สาธุ สาธุ
หลวงปู่สำราญที่ตาวิริโยครับได้ถวายปัจจัยจำนวนสองร้อยบาทครับขออนุโมทนาครับ
สาธุ จากนี้ไป ก็เป็นอันสมควรแก่โอกาสแก่เวลา หลังจากเรา รับกรวดน้ำทุกท่าน
ยะ ถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอ วะเม วะอิโต ทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโส ยะถา มณิโชติระโส ยะถา
หลวงพ่อที่ปรึกษาคณะอำเภอเขมราฐ พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ ตลอดญาติโยมทั้งหล วันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่เราจะได้เคลื่อน วันพรุ่งนี้จะได้เคลื่อนสรีระสังขารพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ ขึ้นสู่ปราสาทนกหัสดีลิงค์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานั้นประกาศให้คณะศิษยานุศิษย์ได้ทราบ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่หน้าโบสถ์ คณะศิษยานุศิษย์เห็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ค่อยจะสบาย ก็เป็นห่วงเกรงกลัวว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะละสังขาร ก็เลยได้ทำสามีจิกรรมขอขมาลาโทษคารวะ แล้วก็ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น ดำรงสังขารอยู่ต่อไปนานนานแสนนาน ในเมื่อขอหลายครั้งหลายครา พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยประกาศในท่ามกลางศิษยานุศิษย์ได้ทราบว่า หลวงพ่อ ขอประกาศให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้ทราบโดยทั่วไปว่า แม้หลวงพ่อจะป่วยขนาดไหนก็ตาม จะไม่สบายขนาดไหนก็ตาม หลวงพ่อยังไม่ด่วนมรณกรรมจากศิษยานุศิษย์ญาติโยมไปหรอก เพราะอายุขัยของหลวงพ่อนั้น เจ็ดสิบสองปี ถ้าอายุของหลวงพ่อไม่ถึงเจ็ดสิบสองปี ทำอย่างไรอย่างไรป่วยขนาดไหน ศิษยานุศิษย์ญาติโยมไม่ต้องตกใจ หลวงพ่อยังไม่ด่วนมรณกรรมแน่นอน อันนี้หลวงพ่อขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน เพื่อจะได้เบาใจสบายใจ แต่ถ้าหากว่ารักษา ดูแลร่างกาย ให้ดี ก็อยู่ไม่เกินแปดสิบ อันนี้คือเหมือนประกาศจิตที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อประกาศ เพราะฉะนั้นในเมื่ออายุพระเดชพระคุณหลวงพ่อถึง แปดสิบปีศิษยานุศิษย์จึงจะได้น้อมถวายสร้างศาลา แต่ว่าก็ไม่สามารถสร้างให้แล้วทัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้จากพวกเราไปละสังขารไปตามที่ประกาศเอาไว้ เพราะฉะนั้นในเมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ละสังขารแล้ว ศิษยานุศิษย์ก็เลยพร้อมใจกันอย่างน้อยๆก็ได้ สร้างศาลาขึ้นมาก่อนจึงขอผ่อนผัน แรกๆเนี่ยตกลงกันว่าจะพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ว่ามติที่ประชุมก็มาปรึกษาหารือกันใหม่บอกว่า เรายังไม่ได้จัดอะไรเลย ก็เลยขอผ่อนผัน ตกลงกันว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแป เพื่อจะได้จัดสร้างศาลาและเตรียมสถานที่ต่างๆให้พร้อมพอสมควร เพราะนั้นศิษยานุศิษย์ญาติโยมทั้งหลายทุกฝ่าย ซึ่งมีพระอาจารย์พระครูสิริภาวนาภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดพิทโสภาราม เป็นหลัก ซึ่งหลวงพระอาจารย์พระครูสิริภาวนาภิรมย์นั้นเป็นสัทธิวิหาริกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยตรง ซึ่งกระผมอาตมาภาพเป็นกรรมวาจาจารย์ อาจารย์จารึกเป็นอนุสาวนาจารย์ สวดทำทางที่กันที่วัดพิทโสภารามของเรานี้เอง นี่เพราะฉะนั้นท่านก็เลยดำเนินการคณะศิษยานุศิษย์ฝ่ายทำเสร็จ จะได้ตกลงกันว่าอัญเชิญ สรีระร่างกายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขึ้นมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ขึ้นสู่ศาลา จึงได้พร้อมใจกัน ปฏิบัติ และก็จัดสร้างจนแล้วเสร็จตามที่เราท่านทั้งหลายเห็นพอใช้ได้ เพราะฉะนั้นศาลาหลังนี้ฝากถวายครูบาอาจารย์ ศิษยานุศิษย์ญาติโยมทั้งหลายทุกฝ่ายไว้ให้ได้ทราบ เราทุกท่านทุกคนตั้งใจ สร้างให้เสร็จ อันนี้ขอฝากครูบาอาจารย์ศิษยานุศิษย์ญาติโยมทั้งหลายทุกฝ่ายเอาไว้ สร้างให้เสร็จเพื่อ น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราตามเจตนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาเป็นพิเศษทุกครั้ง ที่ศิษยานุศิษย์เข้าไปกราบเรียนถวายท่าน โดยเฉพาะแล้วธรรมะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้แก่คณะศิษยานุศิษย์นั้น อันนี้หาที่จะเปรียบปานไม่ได้
ที่เกิดเป็นอัณฑชาติ ที่เกิดเป็นสังเสทชาติ อยู่ทางทิศอุดรก็ดี ที่อยู่ทางทิศอีสานก็ดี อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ ขอจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ มีการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาเป็นต้น ข้าพเจ้า ขอน้อมอุทิศถวาย แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชปริยัตยากร พระนายนิรยพานทั้งหลาย สัพเพสัตตา ปุญญภาคิโนโหนตุ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกุศล ร่วมกับข้าพเจ้า จงทุกตนทุกคนเทอญ